ค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ก็จะเอาฮานอยนะคะมาลงให้นะคะ3นอย ของวันที่ 3 วันจันทร์ เดือนใหม่นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ก็เนื่องจากที่ว่าเป็นวันหยุดตรุษจีนเนาะก็3ฮานอยก็จะหยุด ไปหลายวันเลย อาจารย์ก็เลยตั้งใจที่ว่าจะเอามาลงในวันจันทร์นะคะ ก็สตาร์ทเลยวันจันทร์นะคะ ก็ เพราะว่า อาจารย์ก็มองไม่เห็นผลเนาะต้องหาผลก่อนนะคะ ก็ทีนี้ก็เลย ตั้งใจจะเอาลงวันนี้นะคะ ก็ โอเคค่ะ นะคะ ก็เลขเด่นของเราได้ตามนี้เลยค่ะ 1 3 แล้วก็ 7 เลขตัวจับนะคะก็ตามนี้เนาะ ใครที่ไม่มั่นใจนะคะ ก็เอาเลขของอาจารย์ เอาเด่นของอาจารย์นะคะ ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้ ท่านที่แม่นๆนะคะ ก็มีเยอะมีแยะออกเนาะ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะคะ ติดตามอาจารย์ท่านอื่นด้วยเผื่อ เลขอาจารย์จะไป นะคะ ตรงกับอาจารย์ท่านอื่น ก็ลองพิจารณาดูเอาเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าอาจารย์ทำเลขโหราศาสตร์นะคะ ไม่ใช่เลขคำนวณเนาะ ก็หลายๆคนทักเข้ามาส่วนตัวถามอาจารย์อาจารย์ทำเลขคำนวณหรอ ไม่ใช่นะคะ อาจารย์ทำเลขโหราศาสตร์นะคะ ไม่ใช่เลขคำนวณนะคะ อ๋อเนาะก็ทำมาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็อันนี้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็เพจอาจารย์จะติดแดงหน่อย เพราะว่า ทางเพจเขาจะตรวจคือไม่เอาผลนะคะไปลงที่ทางเพจอาจารย์ก็ติดแดงนะคะ ก็คิดว่าอาจารย์ จะฉ้อโกงอะไรก็ไม่รู้ อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะโอเคค่ะ พูดมากเกินไปแล้วเนาะ ยังไงก็ตามนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีชัยนะคะ ขอให้เลขที่อาจารย์จับก็ขอให้เข้าทุกหวย รวยทุกหวยนะคะ ก็โอเค ทุกคนสามารถติดตามอาจารย์ที่ทางเพจก็ได้ทางนี้ก็ได้นะคะทางช่อง YouTube นะคะ ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์จะทำหวยจะทำเลขให้ดีที่สุดนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็วันนั้นวันที่1นะคะ ก็ ใครเห็น เลขหวยไทยที่อาจารย์ให้นะคะ ก็เข้าเต็มๆเลย 1551 นะคะ เด่นเข้ามา 2 ตัว แล้วมีตัวจับด้วย 5115 โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบพระคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ